ตอนที่หนึ่ง เฮ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ถ้าลิฟต์เสียก็บอกกันก่อนสิเว้ย รู้งี้ไม่รับออเดอร์นี้หรอก ส่งอาหารครับ นี่คุณลุง ทำไมถึงส่งอาหารใช้เวลาทั้งวันแบบนี้ล่ะ ครับ อะไรกันเดินแค่นี้ก็หอบแล้วหรอ แล้วอย่าบอกนะว่าอยากจะได้ทิปอีกอะ เออคือว่าลิฟต์มันเสียนะครับ อะไรกันเนี่ย ต๊อกบกกีฉันเย็นชืดหมดแล้ว นึกแล้วเชียวนี่แหละคนส่งของสมัยนี้ งั้นก็ออกไปซื้อเองสิเว้ย เอ้ย ขอโทษครับ ต้องอดทนไว้ ถ้าเกิดมีรีวิวร้องเรียนเข้ามาก็จะไม่ได้รับงานอีกหลายวัน การไม่มีเงินเนี่ยแหละคือความผิด การไม่มีเงินเนี่ยแหละคือบาป เอ๊ะ ฮะ นี่มัน เกตอีกแล้วเหรอ เกต หลายปีก่อนทั่วโลกเริ่มเกิดประตูสู่มิติอื่น ภายในดันเจี้ยนเหล่านั้นมี monster มากมาย มนุษย์ไม่สามารถต่อกรกับพวกมันได้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งมนุษย์บางคนได้รับการเลือกจากเทพที่เรียกว่ากลุ่มดาว และได้รับพลังพิเศษ มนุษย์ที่ได้รับเลือกเริ่มบุกดันเจียน และเรียกพวกเขาว่า hunter เฮ้อ กว่าจะกลับบ้านได้คงนานเลย สำหรับคนธรรมดาอย่างฉันมันก็แค่น่ารำคาญแล้วก็น่าหงุดหงิด ฮัลโหลอีฮาจุน นายส่งของยังไงกัน ร้านอาหารเพิ่งโทรมาบอกก็จะเปลี่ยนบริษัทส่งอาหารเพราะนายเลย ไม่รู้หรือไงว่าช่วงนี้เราก็ลำบากจะตายอยู่แล้ว ร้านอาหารเหรอ อย่าบอกนะว่า ยังไงก็ตามนายจะไม่ได้รับงานอีกหนึ่งสัปดาห์จำไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ สั่งอาหารจากร้านที่อยู่ใกล้มาก แต่ใช้เวลาส่ง สามสิบ นาที ต๊อกบกกีเย็นชืด ของทอดนิ่ม สุดท้ายก็ต้องทิ้งหมดไม่ได้กินสักคำ ขอโทษเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้เราขอขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคุณ และกำลังพิจารณาเปลี่ยนบริษัทจัดส่งอีกครั้ง เราขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น เดี๋ยวก่อนครับหัวหน้า โอ้ยแม่งเอ้ย แย่แล้ว ทั้งๆที่ต้องจ่ายค่าเช่าสัปดาห์หน้าด้วย ต้องไปหางานขนของหรือเปล่านะ ฉันก็อยากได้รับเลือกจากกลุ่มดาวบ้าง จะได้เป็น hunter กินบุญเก่า ใช้ชีวิตสบายๆ เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า ฮะ เสียงอะไรน่ะ คุณมีงานใหม่เข้ามา อะไรเนี่ย แอปที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วหน้าตานี่มันอะไรน่ะ คุณมีงานใหม่เข้ามา ฮึม ฮะ อะ อะไรกันนี่มัน ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าในที่สุดฉันก็ได้รับการเลือกจากกลุ่มดาวแล้ว ในที่สุดก็จะได้หลุดพ้นจากชีวิตไรเดอร์ส่งอาหารสักที เอ๊ะ งานใหม่มาถึงแล้ว นี่มันอะไรกัน นี่มันแอปส่งของ เฮเบ น้ำเนกต้า อะไรเนี่ย อยากรู้จังว่าคืออะไรกดรับงานดูดีไหม ตกลง จุดที่ปักหมุดอยู่บนแผนที่อยู่ตรงนี้ เจ๋งสุดๆ นี่มันที่อยู่ของเราเทพงั้นหรอ สุดยอดเลย ที่นี่ใช่ไหม ถ้ามีเทพออกมาจากที่นี่จริงๆ ฉันอาจจะได้เป็น hunter ก็ได้ ไม่น่า ดูยังไงเธอคือเทพธิดาอ่ะอ่ะสวัสสวัสดีครับ เทพธิดาคือคือผม มนุษย์ ทำไมมนุษย์ธรรมดาถึงไม่อยู่บนโอลิมปัสได้ เจ้ามาที่นี่ได้ยังไงกันแน่ ผมก็อยากถามคุณเหมือนกัน ผมแค่เปิดแอปรับงานแปลกๆ มันก็มาที่นี่แล้ว รับงานส่งของ ไม่จริงนะอ๋อ เฮอร์เมสไอ้โง่นั่น เออ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ปกติแล้วมนุษย์ไม่ควรได้รับมอบหมายให้ส่งของชิ้นนี้เลย แต่เอาเถอะ ถ้าช้าพี่ชายข้าต้องโกรธจนลุกเป็นไฟแน่ๆ ช่วยเอาไปส่งให้พี่ชายข้าด่วนๆเลยนะ แล้วก็ห้ามดื่มสิ่งที่อยู่ข้างในนี้เด็ดขาดเลย เข้าใจไหมอ่ะครับ ครับ ฉันดูอยู่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นึกว่าจะได้หลุดพ้นจากชีวิตไรเดอร์ส่งของได้แล้วเชียว แต่กลับมาโดนปฏิบัติเหมือนขโมยในโลกของเทพอีกกะอีแค่น้ำแอปเปิลบ้าๆเนี่ยจะเป็นอะไรกัน เธอบอกให้ส่งให้พี่ชายใช่ไหม ถ้างั้นพี่ชายเธอก็ต้องเป็นเทพด้วยนะสิ ดีเลย ฉันจะขอให้เทพองค์นั้นทำให้ฉันเป็น hunter ซะเลย นี่จะเป็นการส่งของครั้งสุดท้ายในชีวิตฉัน อีกสักครู่จะถึงจุดหมาย เกือบถึงแล้วสินะ ของมาส่งครับ วันนี้ฉันขึ้นบันไดมากี่ขั้นแล้วเนี่ย โห ที่นี่มันร้อนอย่างกับซาวน่าเลย ทำไมถึงได้ร้อนขนาดนี้ นั่น นั่นใคร ผมไม่ใช่คนน่าสงสัยนะครับ มาส่งของตามที่สั่งไว้ครับ อ่า ในที่สุดน้องสาวของข้าก็ส่งมาแล้วสินะ ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันหรอ จะเป็นไปได้หรอ หรือเขาจะไม่ใช่พี่แท้ๆ เดี๋ยวก่อน เจ้าไม่ใช่เจ้าเด็กเฮอร์เมสนี่ แล้วมนุษย์จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน เดี๋ยวก่อนครับ คือว่าน้องสาวของท่านบอกว่าให้รีบนำสิ่งนี้มาส่ง เป็นไปได้ยังไง เจ้าหนุ่มเจ้าไม่ได้แม้แต่จะจิบมันสักนิดเลยจริงหรือ ผมไม่ใช่พวกขี้ขโมยที่จะแอบกินของระหว่างทางนะครับ นี่ครับ รีบรับไปเถอะ <laughs> เจ้าหนุ่มนี่ไม่ธรรมดาเลยนี่ แม้จะเห็นเนกตาที่แค่จิบเดียวก็กลายเป็นเทพได้ทันทีอยู่ตรงหน้า ก็ไม่หวั่นไหวต่อความโลภเลยแม้แต่น้อยฮะน้ำแอปเปิลบ้าๆเนี่ยนะ แค่ดื่มไปนิดเดียวจะกลายเป็นเทพเลยเหรอ ในที่สุดก็จะได้หลุดพ้นจากชีวิตไรเดอร์ส่งอาหารสักที เออเออคือ ขอขอผมแค่อึกเดียว สมแล้วที่เป็นเนกตาต้องดื่มรวดเดียวให้หมด โอ้โห เนกตาเย็นชื่นใจแบบนี้ไม่ได้ดื่มมานานแล้ว เจ้าเอาของมาส่งเร็วมากเลยสินะ ข้าถูกใจเจ้าแล้วล่ะ ข้าคือเอเฟตัส แล้วเจ้าล่ะ ผมชื่ออีฮาจุนครับ อีฮาจุนงั้นหรือ ช่างเป็นชื่อที่แปลกดีนะ ขอบใจสำหรับวันนี้ เออเออครับ แต่ว่า ดื่มจนชื่นใจแล้ว ข้าจะกลับไปทำงานต่อแล้วนะ เดินทางดีๆนะ อีฮาจุน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ เออคือค่าทิปสำหรับการส่งของต้องจ่ายด้วยนะครับ ลูกค้า ฉันจะไม่ยอมกลับไปมือเปล่าหรอก ค่าทิปงั้นเหรอ อ๋อ หมายถึงค่าตอบแทนสินะ เจ้าน่าจะได้รับไปแล้วนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้รับไปแล้วงั้นเหรอ พูดอะไรของเขาอะ พอพูดถึงแล้วแอปส่งอาหารประหลาดนั่น อะไร คะแนน หนึ่งพัน แต้ม ดูเหมือนจะไม่ใช่ความฝันแน่ๆ พอถูกแสงประหลาดนั่นห่อหุ้มอีกครั้งก็กลับสู่โลกความเป็นจริง ฉันคิดว่ามันคงเป็นแค่ความฝันแล้วกลับมาที่บ้าน แต่กลับมีสิ่งนี้รออยู่ตรงหน้า คะแนน หนึ่งพัน แต้ม ไม่จริง แล้วฉันจะเอาอันนี้ไปใช้ได้ยังไงล่ะ ค่าทิปมันต้องเป็นเงินสิ เฮ้ย ได้เจอเทพตัวจริงๆ แต่รางวัลกลับกลายเป็นแค่นี้เองเหรอ ไม่ได้หวังอะไรมากมายหรอกนะ แค่ทำให้ฉันได้เป็น hunter ระดับ เอส สุดแกร่งก็พอแล้ว เอ๊ะ คุณสามารถแลกคะแนนเป็นสินค้าต่างๆได้ผ่านร้านค้า ต้องการใช้บริการหรือไม่ ร้านค้าเหรอ คะแนนนี่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆเหรอเนี่ย แอปเปิลทองคำ หนึ่งพัน ขวานไม้ ห้าพัน ลูกธนูตะกั่ว หนึ่งหมื่น ลูกธนูทองคำ ห้าหมื่น สกูตเตอร์ หนึ่งแสน อะไร นี่มันอะไรกัน มีแต่ของไร้ประโยชน์ แล้วสกูตเตอร์มันคืออะไร แพงโคตร ไอเทมที่ hunter ใช้กันมันแพงเกินไป ถึงฉันจะซื้อได้ ฉันก็คงไม่มีปัญญาเข้าไปต่อสู้ใน dungeon อยู่ดี แล้วฉันจะไปเป็น hunter ได้ยังไงกัน ว้าว หนึ่งหมื่นวอน นี่มันใช่ใช่หรือเปล่า หนึ่งหมื่นวอน คะแนน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม ใช่ หนึ่งหมื่นวอน ว้าย ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ มันจริงใช่ไหม จริงเหรอเนี่ย ยูฮู ตอนที่สอง งำ นี่แหละสวรรค์ ดูเหมือนว่าธนบัตรใบละหมื่นวอนนั้นจะเป็นเงินจริงๆ ลองเอาเงินที่ได้มาไปฝากตู้ เอ ที เอ็ม ดูแล้วมันก็ฝากได้จริงๆด้วย เฮ้ย เหลือ point อีกต้องแปดร้อย point ฉันได้เงินเข้ามือสิบล้านวอนแล้ว แค่ส่งของครั้งเดียวเนี่ยนะ เออ คือ คือคุณส่งของคะมีปัญหาอะไรกับอาหารหรือเปล่า ไม่มีเลยครับ มันอร่อยมากเกินไป ฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้เราจะเอาเงินไปทำอะไรดี ตอนนี้กิลด์ hunter ระดับ top ของประเทศ กิลยองวอนได้ประกาศรับสมัคร hunter ฮิมฮยองซองเข้าร่วมเป็นกิลด์เป็นที่เรียบร้อย หลังจากรับสมัครสมาชิกเข้าร่วมทีมกิลยองวอนกำลังเร่งเตรียมการบุกเข้าไปใน ทาทารัส dungeon ที่มีชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก กิลยองวอนฮยองซองริมอันดับที่ห้าของการสอบ hunter hunter ฮยอนซองริมได้ทำสัญญากับเทพในตำนานเฮเฟสตัส เฮเฟสตัสเหรอ เฮเฟสตัสเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวเหรอเนี่ย แต่แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ สำหรับฉันเฮเฟสตัสก็คือแค่ลูกค้าคนสำคัญเท่านั้นแหละ ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ ออเดอร์มาแล้วสินะ คิดว่าต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยขี่สกูตเตอร์มา มีงานใหม่เข้ามา ไปเลยเรา ว้าว ที่นี่คือ โอ้โห นี่มันสวนพฤกษาศาสตร์เหรอเนี่ย งั้นลองดูหน่อยดีกว่าว่างานนี้จะเป็นยังไง ท่านอีฮาจุนใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้พบ ข้าชื่อดิมิทอ เออ สวัสดีครับ ข้าได้ยินมาจากหลานชายว่าท่านจะมาส่งของแทน หลานชายเหรอครับ ใช่ค่ะ เอเฟตัสไงคะ โอ้ย ช่วยแพทย์สมดุลยีนในตระกูลหน่อยเถอะ ได้ยินว่าท่านส่งเนกต้าได้อย่างปลอดภัยด้วย ข้าเลยอยากจะฝากท่านส่งของบ้างนะคะ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมอีฮาจุนจะรับผิดชอบส่งของให้อย่างดีเลยครับ จะเหมือนครั้งที่แล้วไหมนะ ส่งน้ำแอปเปิลเราได้เงินสิบล้านวอน สุดยอดไปเลย ดูท่าทางจะเป็นการส่งดอกไม้แน่ๆ ดีจังเลยค่ะ งั้นขอเวลาสักครู่นะคะ โอ้โห งั้นช่วยเอาข้าวกล่องนี้ไปส่งลูกสาวข้าหน่อยได้ไหมคะ จริงๆแล้วข้าอยากไปส่งเองนะ แต่พวกเราเทพเจ้าไม่สามารถออกจากที่ประจำการได้ตามใจชอบนะคะ ข้าวกล่องหรอ เยี่ยมไปเลย ครับครับ เข้าใจแล้ว เอ๊ะ อะไรน่ะ เออเอองั้นฝากด้วยนะคะ อะไรเนี่ย ทำไมบรรยากาศเปลี่ยนไปกระทันหันน่ะ นี่มันยังโอเคอยู่ไหมเนี่ย หรือจริงๆแล้วมันอาจไม่ใช่ข้าวกล่อง แต่เป็นอะไรที่มันเป็นระเบิดหรือเปล่า แต่ช่างเถอะ ขอแค่ได้ส่งก็พอแล้ว อ้าวหรอ จะเป็นระเบิดได้ยังไงล่ะ ในเมื่อส่งให้ลูกสาวแท้ๆเนาะ ลองดูหน่อยดีกว่าว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็กลับมาโลกได้ยังไงเนี่ย แล้วฉันจะส่งของได้ยังไง แต่นี่มันย่านโนรยานจินนี่ แต่จุดหมายปลายทางอยู่แถวชินซอนไม่ใช่หรอ ลูกสาวของเทพีดีมิเชอร์อยู่ในเกาหลี พวกเราเทพเจ้าไม่สามารถออกมาจากที่ประจำการได้ตามใจชอบ แปลกแฮะ แล้วลูกสาวเทพีมาอยู่ในเกาหลีได้ยังไงกัน แต่ช่างเถอะไปก็รู้เอง ฮ่าฮ่าไม่นึกเลยว่าการส่งของจะน่าตื่นเต้นขนาดนี้ คราวนี้จะได้กี่แต้มกันนะ คุณใกล้ถึงแล้ว อ้าว อ้าวเดี๋ยวก่อน ไม่นะ นี่มันไม่ถูกต้อง ถ้ารู้แบบนี้ฉันคงไม่รับงานนี้หรอก ถ้าฉันรู้ว่าลูกสาวของเธออยู่ในทาทารอสดันเจียน ที่อันตรายที่สุดในโลก แม้แต่นักล่าที่เก่งที่สุดในโลกยังต้องเอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน คือหลุมฝังศพของฮันเตอร์ ปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ปลายทางของมัน ไม่ ไม่ใช่ อาจจะไม่ได้อยู่ใน dungeon ก็ได้นะ อาจจะแค่เอออยู่อยู่ทางเข้าก็ได้ กำลังอัปเดตแผนที่ของจุดหมาย แผนที่นำทางอะไรเนี่ย ทำไมมันดูเหมือนแผนที่ในเกมล่ะ ฉันไม่ส่ง ไม่ส่งเด็ดขาด งานส่งของบ้าๆนี่ฉันจะยกเลิกเดี๋ยวนี้ ลูกค้าดีมิเชอร์ข้าวกล่อง เวลาจำกัดหนึ่งชั่วโมง คำเตือนการไม่ทำการส่งมอบให้เสร็จสิ้นหรือยกเลิกคำสั่ง จะส่งผลต่อการได้รับการลงโทษจากสวรรค์ การลงโทษจากสวรรค์นี่มันอะไรกัน เวลาที่เหลือ สี่สิบสอง นาที สี่สิบ วินาที ผู้ที่ได้รับการลงโทษจากสวรรค์จะยังคงมีสติสัมปชัญญะของมนุษย์ ขณะที่ถูกเปลี่ยนเป็นหมู โห นี่มันเกินไปแล้วนะ แย่แล้ว ฉันรับงานส่งของโดยไม่คิดให้ดีก่อน แต่ใครจะไปคิดว่าจะเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วฉันจะเข้าไปในนั้นได้ยังไง ฉันก็ยังไม่มีใบอนุญาตฮันเตอร์ด้วยซ้ำ อีทำไมอยู่ๆภาพทงคัตสึซัมกยอมซัน และข้าวต้มหมูที่เคยกินถึงได้ลอยมาในหัวละเนี่ย อุดอุด คำแนะนำต้องการความช่วยเหลือในการจะส่งสินค้าหรือไม่ ลองไปที่ร้านค้าคุณอาจจะได้พบไอเทมที่มีประโยชน์ ร้านค้า ถึงจะไปดูก็คงไม่มีอะไรให้ซื้อหรอก เอ๊ะ หรือฉันจะเอาเงินทั้งหมดไปจ้างฮันเตอร์ดีไหม อืม หมวกไคนีจำลอง แปดร้อย พี ข้อเสนอพิเศษ แอปเปิลทองคำ หนึ่งพัน พี ขวานไม้ ห้าพัน พี ลูกศรตะกั่ว หนึ่งหมื่น พี ลูกศรทองคำ ห้าหมื่น พี สกูตเตอร์ หนึ่งแสน พี ไคนีนี่มันอะไรกัน อะไรเนี่ย ใช้ได้แค่สองครั้งเอง แต่ราคา แปดล้านวอน หมวกไคนีจำลอง หมวกจำลองแห่งฮาเดส ราชาแห่งยมโรธสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนรูปลักษณ์และการปรากฏตัวของผู้สวมใส่ได้อย่างสมบูรณ์ ระยะเวลา สามสิบ นาที จำนวนการใช้งาน สอง ครั้ง ซื้อ แปดร้อย แต้ม แต่ว่ามันซ่อนตัวและพรางกลิ่นได้สมบูรณ์นี่มันสิ่งที่ฉันต้องการพอดีเลยนะ บอกว่าลดราคาพิเศษนี่มันหลอกลวงกันชัดๆ พวกสกปรกนี้ขี้โกงฉันจะไม่มีวันรับงานส่งของอีก ซื้อ อ้าว ไม่ โห เงินแปดล้านวอนของฉัน โอ้ยโอ้ย เวลาที่เหลือ สามสิบแปด นาที ยี่สิบ วินาที เออเออใช่ ยังไงนะอยู่ดีๆก็มีพัดลมมาจากไหน ตั้งสติหน่อย เดี๋ยวกิวยองวอนมาบุกที่นี่ ใครจะมากินข้าวกล่องในที่แบบนี้กันเล่า ช่างมันเถอะ ไปกันเลย อีฮาจุน ยี่สิบ ปี อาชีพพนักงานส่งของ ใบอนุญาตฮันเตอร์ ไม่มี กลุ่มดาวที่ถูกเลือก ไม่มี พลังกายพลังพิเศษ ทักษะพิเศษ ไม่มี ถึงแบบนั้น ถึงจุดหมายของคุณแล้ว ก็เป็นคนแรกของโลก ที่เข้ามาถึงส่วนลึกของทาทารอส อ้าว อะไรกันเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ ฮ่าฮ่า อย่างน้อยก็มาถึงภายใน สามสิบ นาทีนะ ไม่ต้องกลายเป็นหมูแล้ว เออ มี มีใครอยู่ไหมครับ ผมมาส่งของครับ โอ้ย แสบตา อยู่ๆก็มีอะไร เอ๊ะ หรือฉันน่าจะยอมกลายเป็นหมูดีกว่า